สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขุสุขุนทุกหม่องทุกบ่อน มื้อนี้ก็บรรยากาศประมาณเจ็ดโมงกับสิบเก้านาทีพี่น้องนาตาลีสิพาพี่น้องไปต้มปลาป่นพี่น้อง มื้อนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนมาหลายมื้อหลายวันแล้วพี่น้อง สองสาม มื้อแล้วมืดฟ้ามืดฝนฝนก็ตกรินปรอยๆก็ยังบ่หยุดบ่หย่อนยังคือเก่าพี่น้องพี่น้องตกรินคือเก่า ก็มื้อนี้มื้อเช้านี่ก็ตกพี่น้องดังหืนๆมานะก็ว่าสิแฮงนะก็ย้านก็ ว่าย้านบ่ได้ ไปทางใดนะแล้วก็เซาพี่น้องเซาตกแล้ว มาไปต้มปลากันเลย ปลากดกับใบมะขามพี่น้อง อันนี้มาจากข้าง ต้มปลาหม้อก็พดแต่โดนละพี่น้องเอ้ยเพื่อ <laughs> เพื่อที่แล้ว เพื่อที่แล้วที่ทั่ว โอ๊ย ผ้าเหลือม ใส่ใบมะขาม น้ำบ่มักส้ม เขาเจ้าว่าใบมะขามน่ะดีอัน เห็นในเขาเจ้าว่าใน TikTok ดีอันไขมันโอบตับ ดีเลือดดีเลือดในดีเลือดในไขมันบ่ว่าบ่เป็น ใส่ไปเลย ส้มแท้ๆแน่นอน แล้วมันต้องบ่คาวพี่น้องส้มโลด ปลากดพี่น้องบ่แม่นปลาอันนั้นสบายนะปลากด ปลากดปลากดหม้อก็มีนะ อันนี้ปลากด บ่แม่นบ่แม่นปลากดหม้อปลากดซื่อๆ <laughs> ปลากดซื่อๆ ใส่น้ำปลาแดกต้มป่น ปลาแดก ปลาแดกก็นัวนัวเปิดแล้วหอมกุ้มๆพี่น้อง หอม ใส่น้ำใส่ตอนน้ำเพื่อว่ามันนัว ไฟก็ลุกลุกยากยากคือจังว่า คือจังว่าล่ะมันติดแต่โดนแล้วนะตะลี่มันยังไปนั่น งมหันงมนี่อยู่งมนั่นงมนี่อยู่เพื่อสิแล้ว <laughs> เพื่อสิเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้าวะ เฮ็ดบ่ยุ่มบ่ย้านพะย้านหมู่เว้าพี่น้อง หากันแล้วพดแล้วเฮ้ยพดแล้ว กะลุ้นทะเลาะนำกันพี่น้องว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บก็อย่าลืมให้กำลังใจนางพี่น้องก็ กดติดตามนางไว้แน่พี่น้องบัดแล้วบัดเฮาแล้วเวียกแล้วงานเฮาจังเบิ่งเบิ่งก็เบิ่งบ่เฮิงดอกไปเบิ่งเฮิงดอกเบิ่งสามนาทีพอพี่น้อง พอหอมปากหอมคอก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเบิ่งให้นางแน่ ก็ ขอบคุญขอบคุณก็สู่สุคนเพิ่นก็บ่ได้ข้ามโฆษณา เอฟ ซี เพิ่นแต่ละหม้องแต่ละบ่อนเพิ่นก็ว่าดูจนจบเด้อเพิ่นว่าเมื่อคืนเพิ่นก็คอมเมนต์มาบางเมื่อคืนนี่ที่เป็นตัวหนังสือที่เป็นอัน ตัวสีแดงๆแดงๆสีแบบนี้แหละอะ เพิ่นว่าเบิ่งจนจบเด้อค่ะเพิ่นก็ขอบคุณหลายๆเบิ่งที่เบิ่งจนจบจ้า ต้มปลากด เฮาแช่เย็นมันก็คือสินานเปื่อยอยู่ แต่หัวทรงผมพี่น้อง ใครว่าสวยบวกหนึ่งนี่ค่ะ ถ้าว่าบ่สวย ก็บวกสองมาค่ะ โอ๊ย หูหมอกะ หูหมอก็ฮ้อนฮ้อน ต่อไปก็ใส่ผักขะแยงพี่น้องก่อนเฮาสิปรุง เพื่อความนัวความหอม แบบ บ้านๆแบบอยู่ไร่อยู่นาเฮานั่นล่ะ ข้ากระตู กำลังผดพี่น้อง ปรุงแล้วเนาะ ปรุงเลย โอ๊ยแมงวันบ่ ปรุงพี่น้องปรุง พยายามบัดคำเด้อผิดพลาดได้ก็ได้ เอ้ยลืมจี้มักพริกเลยพี่น้องจี้มักพริกก่อน มักพริกหาวพริกดิบบ่มีมีแต่พริกสุก ฮ้อนหน้าดิ อ้ายไหม้ไปเลยพี่น้อง ไหม้หมดแล้ว โอ้ย แบบนี้แหละ คั่วแบบบ้านๆ ฮอดเด้พี่น้องฮ้อนฮ้อนอุกลุกลุกลุกอยู่ ฮ้อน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  หลายนาทีแล้วนี่บ่มีผู้หลอกกล้องให้เฮา ลงขึ้นคือเก่าหัวมัน ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ผักขะแยงเอาลง นั่งขี้ตามบนโต๊ะมันฮ้อนพี่น้อง โอ้ยมันโตบ่อีกนะ เทลงเลยเทน้ำลงเลย เทลงเลยเทลงเลย อ้าจนเต็มถก เอาไว้นี่ก่อนพี่น้องเขาอยากมาทำเด้อไว้นี่ก่อนบ่ว่ากัน โอ้ยยุงก็กินพอยุง ยุงกิน จักนาทีจักยามเลยโอ้ย เป็นนัวเด้อพี่น้องอันนี้เป็นนัว น้ำปลา แซ่บเด้อ แซ่บเด้อพี่น้องกินกันเลย โอ้ย สบายดีสวัสดี แล้วเลยพี่น้อง อันนี้ก็ผักแก้มเด้อ ผักแก้มผักคันทิน คิดมาบางใดนี่ ผักแตงน้อย ไปคั่นได้ยุงกิน ยุงกัด มาเด้อมาเด้อน้องแซ่บๆนำกัน มาเด้อผู้กำลังขับรถขับเรือผู้กำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานผู้กำลังนอนดึกตื่นเช้า คุยคำเขาใหญ่ๆมันจังแซ่บ ผู้อยู่ตลาดตะลีมาเด้อ อืม แซ่บเลยพี่น้องนะ ยุบ ยุบคำใหญ่ กรอบกรอบ ดกดก อันนี้ก็อันนี้ก็แซ่บคือกัน โอ้ย มาเด้อ แมงวันตอม มีอัน มีบางคนเขาไปเอื้อนเพิ่น กินข้าวบ่ได้กินข้าวบ่ได้เอิ้นเฮานะ นั่งกินรวยรวยรวยเฉยอยู่ เฮาก็อายพี่น้องอายต่างเขาเจ้า แต่ว่าเอิ้นก็บ่กินดอก ก้างพี่น้องแท้บ่ครับ ก้างแห้ง
เฮ้ยพวกหอมเปย์มีเลยค่ะนี่ ในค้างนะหอยตัวผู้
ทุดน้ำก่อน
เขาหอมเปย์ลายนะ
แซ่บพี่น้อง กินก็ตำเมี่ยงก็ได้เลยนะ ตำเมี่ยงข่าหมูจิงไข่ สุดก่อนพี่น้อง เห็นบ่วงอยากสด อืม นี่ยาเบิด ไก่ก็ขี้ดื้อขี้ดื้อ ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิด เบิดจะคู่จะคนนั่นแหละมาเด้อ พากินป่นพี่น้องมื้อนี้ มืดผ้ามืดฝนต้มปลาป่น แนวแซ่บแนวนัวแนวหมักพี่น้องบ้านนอกบ้านนาเฮากินนี่ก็แบบนี้แหละ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นป่นปลา ป่นก็บ่ได้ป่นต้มใส่ปลาแดกใส่กับชูรสแป้งนัวพี่น้องก็นัวก็แซ่บได้บ่ได้ยากได้บ้านนอกบ้านนาเฮานะ อืมลืมกินหมักแตง อืมนี่ก็แซ่บหอมไม่รวย มีบางคนก็ยังยังบ่เข้าใจเฮาถ่าย YouTube พี่น้อง เฮาถ่ายไปสมมุติเฮาเฮาถ่ายแถวแถวถนนหนทางเฮาถ่ายไปมีคนมาพ้อว่าโอ้ยนาตาลีเอ้ยเพิ่นว่าจั่งซั้นแหละ อ้าว เพิ่นว่าลักษณะว่าเฮาก็ ถ่ายไปตามประสาเฮาแหละเนาะพี่น้อง แซ่บ อื ขนมปานพี่น้องเคยเห็นบ่ขนมปาน กินแก้คาวก่อนพี่น้องมันสิเบิดเวลาปะนี่เนาะ จักไผพามาควบควบมันหลายหลายหลายชั้นได้ ไปแล้วครับพี่น้องพี่ลาพ้อกันใหม่สบายดีขอบคุณหลายๆที่เบิ่งที่ชมพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามรัวๆให้นำนะพี่น้องเพื่อนำดีใจ